กูโดนแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องไปไหนรี เดี๋ยวเราจะมาทำสตรอเบอรี่นมสดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำออกมาแล้วมันจะสำเร็จผลไหม เราเห็นคนอื่นทำเยอะมากนะคะ เราเลยอยากทำแต่ว่า เรา มีคอนเทนต์ดีๆอีกแล้วจ้ะ
Okay.
คือ เรานะคะจะทำสตรอเบอรี่นมสด เดี๋ยวเราทำเสร็จ แล้วเราจะลงวิธีทำให้แล้วก็เราก็จะให้น้องหนึ่งนะคะ โอ้ยช่วยชิมให้หน่อยได้ไหม แล้วเราก็จะแอบใส่เกลือลงไปนะคะทุกคน เรามาดูปฏิกิริยาว่าถ้านางชิมแล้ว นางจะว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะคะ ไปเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เอาละครับผมสวัสดีนะจ๊ะทุกคน วันนี้อยู่ในช่องไปไหนเลย อยู่กับหนึ่งนะ รีไม่อยู่เพราะรีถ่ายคลิปอยู่แฮะก็อยู่นี่แหละ แต่ว่านางอ่ะได้ทำแบบว่าของอร่อยอร่อยสดชื่นสดชื่นให้เรากินหลังจากที่เลิกงานมานะครับผมคือสตรอเบอรี่นมสดนั่นเองดูดีทุกคนมันน่ากินมากจริงๆผมว่ามัน ต้องสดชื่นอ่ะมันต้องสดชื่นแล้วดอกนี้ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยนะครับ
เขย่า
อุ้ยลืมไปต้องเขย่าก่อนลืม ต้องเขย่าก่อน
ระวังหกนะคะมันแก้ว
เขย่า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  โอ้โห มันออกมาเป็นแบบนี้ครับทุกคน สวยมาก เป็นสีชมพูเห็นไหม โอ้โหสีสวยอ่ะดู texture มันดิ
Okay.
เนี่ย มันเป็นเนื้อสตรอเบอรี่ครับ ผมมันโดนไปเลย
青鬼も聞かんわい。
แบะ กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยจนต้องคาย
These nuts. Got him!
คือขวดนี้ครับ รสเกลือคว่ำครับ ผมโดนครับ เค็มครับ
เย้
เกลือเต็มๆครับ
เขาทำได้แล้วเห็นไหม
เกลือเต็มๆครับ
เขาทำสำเร็จยังทีนี้
ฝากไว้ก่อนมีใครที่มันครับผม
ปิดคลิปให้ด้วย
โอ้
อะไรนะ
ขอมะนาวหน่อยเอา เยี่ยมว่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับช่องไปไหนดีมีทาง YouTube แล้วก็ Facebook แฟนเพจไปไหนดีฝากทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับนี้ผมก็ขอไปมะนาวกินเกลือกันนะครับ ไปครับ